สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนครับผมติ๊บตระกูลมวยอัครพลยูฮันเงาะครับ
ค่ะดิฉันวรัญญายุหันเงาะค่ะ
ครับไทยทีวีครับทีวีดิจิตอลช่อง 17 ร่วมกับบริษัทโอมหารวยจำกัดครับขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกโอมหารวยต้านภัยยาเสพติด วันนี้ครับเป็น รายการนัดใหญ่ครับจัดโดยโปรโมเตอร์นพฤทธิ์ยูฮันเงาะครับ
ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณท่านดร.ผู้ชงสิริธัญผลนะคะที่จัดรายการมวยดีๆแบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมได้ชมกันถึงหน้าจอทีวีค่ะทางช่องไทยทีวีทีวีดิจิตอลช่อง 17 นะคะตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะชมกันยาวๆแบบนี้ 3 ชั่วโมงรวดเต็มเลยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมทางช่องโอมหารวยทีวีก็มาถึงคู่เอกของรายการครับซึ่งเราจะเปิดหัวในรายการไทยทีวีวันนี้ครับคู่เอกของรายการวันนี้ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีโอมมหารวยครับรุ่น 130 ปอนด์หรือว่าซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักชกดาวรุ่งฟอร์มสดครับจากอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ ฉัตรเพชรไร่ บ้านไร่มณฑาครับผม
ค่ะจะเจอกับก้องฟ้า ก.กังวานนะคะมาจากนครศรีธรรมราชท่าศาลาเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาชมมวยคู่เอกของรายการครับ
ก้องฟ้าเล็ก ก.กังวานชื่อจริงนายชาคริต ยีโกอายุ 15 ปีน้ำหนัก 57 กิโลกรัมหัวหน้าคณะนายกสิณพจน์ อภิพัฒน์กังวานผู้จัดการนายอนันต์ยีโกสถิติการชก 74 ครั้งชนะ 61 ครั้งแพ้ 9 ครั้งเสมอ 4 ครั้ง ฉัตรเพชรบ้านไร่มณฑาชื่อจริงนายอุดมศักดิ์ประเสริฐสังอายุ 16 ปีน้ำหนัก 59 กิโลกรัมหัวหน้าคณะนายนพดลภักดีศรีสันติกุลผู้จัดการนายหนูกรประเสริฐสังสถิติการชก 12 ครั้งชนะ 9 ครั้งแพ้ 3 ครั้ง
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแฟนบัตรมวยที่อยู่ทางบ้าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยไทยศึกดาวรุ่งโอมหารวยต้านภัยยาเสพติดณที่สนามมวยโอมหารวยซิตี้เคหะร่มเกล้า ดำเนินการถ่ายทอดสดโดยบริษัทโอมหารวยผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดโดยท่านดร.ผู้ชงสิริธัญผลครับประธานผู้บริหารสูงสุดของบริษัทโอมหารวยเจ้าของลิขสิทธิ์นาฬิกา มหามงคลยันหนุนดวง5แถวพร้อมกับท่านดร.สิริระยาสิริธัญผลครับประธานที่ปรึกษาบริษัทโอมมหารวย
ครับก็เราเปิดหัวทางช่องไทยทีวีครับทีวีดิจิตอลช่อง 17 ด้วยคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เนี่ยหลังจากจบคู่นี้แล้วเนี่ยจะต้องมีสถิติแล้วก็ประวัติศาสตร์บันทึกไว้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์เส้นแรกของเวทีโอมมหารวยแห่งนี้ครับ นักชกทางด้านมุมแดงที่กำลังไหว้ครูอยู่นี้ครับฉัตรเพชรบ้านไร่มณฑาครับนักชกจากอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้ครับโคจรมาเจอกับคู่ปรับเก่าครับก้องฟ้ากอกังวานครับ รายนี้ก็ไม่ธรรมดาครับชกที่โอมมหารวยเป็นประจำครับ เป็นดาวเด่นดาวดังของศึกโอมมหารวยครับมาจากอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ย้อนกลับไปครับเปิดสถิติดูคู่นี้เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับ เป็นทางด้านก้องฟ้ากอกังวานครับเอาชนะมาได้ครับ วันนี้ครับ จะได้แก้มือกันอีกครั้งหนึ่งครับต้องมาดูครับว่าทางด้านฉัตรเพชรครับนักชกทางด้านมุมแดงครับ จะสามารถล้างแค้นครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปได้หรือว่าจะเป็นทางด้านก้องฟ้ากอกังวานครับ จะเป็นผู้ที่ย้ำแค้นแล้วก็กระชากเข็มขัดครับที่ว่างมาคาดเอวได้สำเร็จครับซึ่งถือว่าเป็นเข็มขัดแชมป์ ที่สำคัญของทางด้านก้องฟ้ากอกังวานครับ
สำหรับผู้ห้ามบนเวทีใช้กรรมการดีเซนน้อยชอธนสุการครับหรือ น้าต้อยของเรานี่เองนะครับเทวดาแฟนหมัดมวยก็คงจะทราบกันดีนะครับนี่นะครับนะขุนเข่า ทะลุฟ้าครับ หรือขุนเข่าสวงอก ก็อยู่ในชุดของกรรมการผุดผาดน้อยวรวุฒินี่นะครับ บรรดาแฟนหมัดมวยรุ่นเก่าๆก็คงจะจำกันได้ดีครับตอนนี้ก็หันเหมาเป็น กรรมการผู้ตัดสินครับพร้อมกับทำธุรกิจส่วนตัวไปในตัวด้วยครับนี่
ดูครับลีลาการไหว้ครูครับของนักชกจากท่าศาลาครับนครศรีธรรมราช ก้องฟ้ากอกังวานครับ หัวหน้าคณะและผู้จัดการก็คือคุณกสิณพจน์ อภิพัฒน์กังวานครับ เป็นหัวหน้าค่ายมวยน้องใหม่ไฟแรงครับที่ เน้นครับส่งเสริมเยาวชนครับให้ได้มีโอกาสครับ เข้ามากรุยทางดังครับในเวทีเมืองหลวงครับ ก็นักชกดาวรุ่งจากกกังวานทุกรายครับจะต้องมาสตาร์ทที่ศึกโอมหารวยแห่งนี้ครับก่อนที่จะไต่เต้าขึ้นไปชกในเวทีมาตรฐานครับ และนี่ครับก้องฟ้ากอกังวานก็เป็นอีกหนึ่งนักชกของ ค่ายมวยกกังวานครับที่มีโอกาสได้ไป โชว์ผลงานที่เวทีมวยราชดำเนินครับซึ่งถือว่าเป็นเวทีมาตรฐาน ที่บรรดานักมวยทั่วประเทศครับใฝ่ฝันที่จะเข้าไปชกให้ได้สักครั้งในชีวิตครับ
นี่เลยครับเหมือนอย่างกับที่คุณจิ๊ดได้เรียนให้กับบรรดาแฟนมวยได้รับทราบไปแล้วครับ โดยเฉพาะก้อง ฟ้า กอกังวานนี่พวกประเภทฝีไม้ลายมือจัดจ้านครับนี่แล้วเป็นเด็กจากนครศรีธรรมราชครับอำเภอท่าศาลาครับแล้วก็ที่เป็นนักชกสายเลือดมุสลิม อีกคนหนึ่งครับวันนี้มาชมครับระหว่างมวยภาคกลางกับมวยภาคใต้ครับอีกหนึ่งคู่ครับที่โคจรมาพบกัน
เอาละครับก่อนที่มวยจะทำการชกครับก็ต้องขอกราบเรียนเชิญครับพันตำรวจเอกภาคภูมิ พูลศิริโภคาครับมอบพวงมาลัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักมวยทั้งคู่ครับก่อนที่จะทำการแข่งขันครับ พันตำรวจเอกภาคภูมิ พูลศิริโภคาครับในฐานะประธานจัดการแข่งขันครับให้เกียรติมอบพวงมาลัยนักมวยทั้งสองครับ อย่ากระพริบตาครับคู่นี้เป็นคู่เอกนำรายการครับ ก้องฟ้า ก.กังวานในมุมน้ำเงินครับนี่ครับผู้ที่ถอดมงคลให้นักชกทางด้านมุมแดงครับ ก็คือนายนพดลครับภักดีศรีสันติกุลครับหัวหน้าค่ายบ้านไร่มณฑาครับจากอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับ เดอะป๊อปครับ ฉายาในวงการมวยครับหรือว่าคุณกสิณพจน์ อภิพัฒน์กังวานครับหัวหน้าคณะค่ายมวย ก.กังวานครับ ถ้าพูดถึงค่ายมวย ก.กังวานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่บ้านเกิดของคุณกสิณพจน์นี่ ไม่มีใครครับที่ไม่รู้จักครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตา กับเด็กและเยาวชนครับส่งเสริมนักมวยที่ ขาดโอกาสครับให้มีโอกาสได้เข้ามาชกในเวทีมาตรฐานครับ
เลยครับหากว่าฝีไม้ลายมือดีๆนะครับนักมวย ที่มาชกนัดที่สนามมวยโอมหารวยซิตี้แห่งนี้ครับก็ฝีไม้ ลายมือดีๆนี่มีโอกาสที่จะเข้ากับรายการเวทีมาตรฐานในการศึกใหญ่ๆได้เลยครับนี่ มาดูครับยกแรกครับ ทางด้านฉัตรเพชรบ้านไร่มณฑาครับ แดงวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านก้องฟ้า ก.กังวานครับมา พบปะกันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เจอกันณที่เวทีราชดำเนินครับวันนี้มาพบกันณที่สนามมวยโอมหารวยซิตี้แห่งนี้ครับ
ครับคู่นี้ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างเวทีโอมหารวยครับในรุ่นพิกัด 130 ปอนด์ครับหรือว่าซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับเป็นทางด้านก้องฟ้าครับ วันนั้น ได้จังหวะสับศอกนับก่อนในยกที่3แล้วก็มาเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ได้ในยกที่4ครับ วันนี้ครับต้องมาดูครับว่า จะเป็นการย้ำแค้นหรือว่าล้างแค้นแล้วครับมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันครับ
แล้วก็ต้องมาดูครับโดยเฉพาะว่านักมวยที่เคยชกในกลางคืนครับตอนนี้มาชกในกลางวันนี่เรี่ยวแรงจะเป็นยังไงครับนี่
นี่แหละครับก้องฟ้านี่ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ก.กังวานครับอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีอนันต์ยีโกบครับเป็นเทรนเนอร์ครับ คุณกสิณพจน์ อภิวัฒน์กังวานเป็นหัวหน้าคณะครับ
แล้วมวยคู่นี้ เป็นมวยทางเดียวกันนะครับเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับ เริ่มที่จะเดินเบียดเข้าหาครับทางด้านของก้องฟ้า
ครับ
ก.กังวาน
ส่วนทางด้านฉัตรเพชรบ้านไร่มณฑาครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบ้านไร่มณฑาครับอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับมีนายนพดลภักดีสันติกุลครับหัวหน้าค่ายเป็นเทรนเนอร์แล้วก็เป็นหัวหน้าคณะด้วยครับ
เอาละครับเข้าวงใน เกมจะเปิดวงในกันไงนะครับในยกต้นๆนี่แต่ทำอะไรกันไม่ได้ครับเรี่ยวแรงยังดีข้อแขนยังแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ครับยังกดยังเบียดกันยังไล่กันไม่ทัน
ก็ต้องขอขอบคุณครับดร.ผู้ชงสิริธัญผลครับประธานใหญ่บริษัทโอมมหารวยครับผู้ผลิตและจำหน่ายนาฬิกายัน5แถวครับภายใต้แบรนด์แชมป์ครอสที่มีโลโก้เป็นรูปตัวม้าครับผลิตและจัดจำหน่ายโดยโอมมหารวยแต่เพียงผู้เดียวครับแม่มีการยั่วยวนกันเล็กน้อยครับก้องฟ้ากวักมือเรียกทางด้านฉัตรเพชรแหละครับว่าจะถอยไปไหนเข้ามาเอาละครับแม่ฉัตรเพชรโดนบวกซ้ายจังหวะนี้มีสุดเหมือนกัน มาดูครับ ยกแรกเท่านั้นครับแม่ฉัตรเพชรนี่ดูยังไม่รีบครับ เมื่อเช้านี่น้ำหนักมานี่130 ปอนด์เท่ากันทั้งคู่ครับ
มาดูครับเริ่มจะออกอรรถรสแล้วครับนี่ในยกต้นๆครับนี่เริ่มที่ยังไม่มีผ่อน ไม่มีออมกันแล้วครับ มาได้ก็ต้องใส่กันเลยครับเพราะว่าเป็นการถ่ายทอดสด ไปอย่างทั่วโลก170 ประเทศทั่วโลกด้วยกันครับได้ชมกัน
ก็สิ่งที่น่าสนใจของมวยคู่นี้ครับหากใครชนะแล้วได้เข็มขัดแชมป์ไปครองครับ ก็จะเป็นแชมป์คนแรกของค่ายครับหมดยกแรกครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ